หมอแนะสนับสนุนโดย ออร์ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะน่องหนูโตมากมีวิธีทำให้เล็กลงหรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นกรณีที่น่องโตจากกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยสามารถรักษาได้นะคะ โดยการฉีด botox ในปริมาณที่เหมาะสม ลงไปในบริเวณที่ต้องการที่จะลดน่องนะคะ เพื่อลดขนาดของกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ทำให้เสียหน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ว่านี้มีชื่อว่า gastrocnemius ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อที่คนเราใช้ในการเหยียดข้อเท้า เพื่อเขย่ง ยืน เดิน วิ่ง หรือกระโดดนะคะ และยังมีหน้าที่ในการงอเข่าอีกด้วย กล้ามเนื้อมัดนี้สังเกตได้ว่าจะมีขนาดใหญ่ในคนที่ออกแรงในลักษณะดังกล่าวเป็นประจำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในนักวิ่ง หรือสาวๆที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆ ก็เป็นได้นะคะ วิธีการรักษา แพทย์ก็จะพิจารณาฉีด botox ในปริมาณและก็ตำแหน่งที่เหมาะสมกับขนาดของกล้ามเนื้อนะคะ โดยที่ไม่ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อเสียไปค่ะ ดังนั้นการฉีด botox ลดน่องเนี่ยจัดเป็นอีกหัตถการหนึ่งที่จำเป็นต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในกรณีที่น่องมีขนาดโต โดยที่ไม่ได้เป็นจากกล้ามเนื้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากไขมันหรือจากสรีระของผู้ป่วยเอง แพทย์ก็จะช่วยทำการวินิจฉัยแล้วก็ให้คำแนะนำในการรักษาอย่างเหมาะสม และก็ปลอดภัยต่อไปค่ะ